เฮ้ย ไม่สนุกเหรอที่อยู่ในโลกแห่งนี้อ่ะเพื่อน มึงคิดว่ากูหนุกเหรอวะ เอาเป็นว่าฉันจะให้โอกาสนายไปอยู่ในดินแดนหนึ่งที่มีชื่อว่าโลกแล้วกัน หลังจากที่หลุดออกจากมิตินั้น ทุกอย่างก็แย่กว่าเดิม
เออเองต้องตาย
ฉันรู้สึกอยากกลับโลกนั้นแล้วสิ
เดินหน้าเรานั่นมันศัตรูนี่หว่าได้เวลาฆ่ามันแล้ว สงสัยต้องสู้ระยะใกล้แล้วแหละ พลังวิเศษงั้นเหรอ
เอาล่ะ เอาล่ะ ฉันจะฆ่าแกตรงนี้นี่แหละ
เดี๋ยว
แกมีปัญหาอะไรเหรอ เจ้ามนุษย์
ถ้าคุณไว้ชีวิตผมผมอาจจะช่วยคุณก็ได้นะ
โอเคงั้นก็ได้อะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่น่าเลย
เฮ้ย จะว่าไปช่วยเลี้ยงข้าวให้ฉันหน่อยสิ ฉันหิวมาก ก็คือง่ายๆคือเองโดนสั่งมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วผมถูกสั่งมาจากใครคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เขาชื่อวาตาชิโซบะ จะว่าไปเมื่อไหร่คุณจะกินข้าวครับมันเย็นหมดแล้ว
พบเป้าหมายแล้วได้เวลาฆ่ามันแล้ว
สรุปผมต้องเลี้ยงข้าวคุณใช่ไหม
โอ้ นี่นายจะหาเรื่องใช่ไหมเนี่ย จอมมนุษย์ฉันให้โอกาสแกหนีไปเดี๋ยวนี้ เอ้ยฉันไม่หนีไปหรอกไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย แกรู้อะไรไหมฮะว่าฉันเป็นใคร แล้วแกเป็นใคร ฉันเป็นคนที่จะตัดหัวแกไง อ๋อ แกไม่ใช่มนุษย์นี่นา เพราะฉะนั้นฉันจะฆ่าแกตรงนี้เลย โอ้ มาอย่างนี้เลยเหรอ เชิดมึงตัดผ่านได้ด้วยเหรอวะ
ฉันขอพูดนะว่ายังไงแก ก็ไม่สามารถดูแลครอบครัวไว้ได้ อย่างนี้เองเหรอ ฉันจะฆ่าให้หมดนี่แหละ
ทำไมมันกระจอกขนาดนี้วะ
เอ้ยโอ้ยเจ็บจัด
เฮ้ยนี่ตานายไปโดนอะไรมาเนี่ย ไม่ยอมเข้าโรงพยาบาลเหรอ แล้วอีกคนนึงไปไหน
เราอยู่ตรงนี้ ฆ่ามันเลยดีไหมอะ
เออว่ะกูลืมฆ่ามันนี่ว่ะงั้นกูต้องหันไป เอ้าไอ้เหี้ยหายไปแล้วนี่ว่ะเออช่างแม่งเหอะ
เดี๋ยววันหลังหาร้านอาหารอันใหม่ให้กินโอเคนะ
นี่นายจะไปแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วผมจะไปกับเพื่อนผมแล้วครับ
ฮะรู้สึกแปลกๆ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกคิดว่าอย่างนั้นเหรอว่าแกโหดมาก แกเป็นไรของแกเนี่ยมัวแต่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ฉันกลับมาที่นี่เพื่อจะฆ่าแก ฉันจะแข็งแกร่งกว่าแก
ฮะนั่นมันตัวอะไรวะ
เตรียมตัวเจอกับพลังใหม่ของฉันซะ <laughs>
มันตัวอะไรวะ